ออสเตรเลียเตือน โควิดสายพันธุ์เดลต้า แพร่เชื้อได้เร็วภายใน 5-10 วินาที เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของออสเตรเลีย พบกรณีการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของไวรัสสายพันธุ์เดลต้า หรืออินเดีย โดยมีรายหนึ่งติดเชื้อโควิด-19 ในขณะจับจ่ายซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า เพียงแค่เดินผ่านผู้ที่มีเชื้อ ดร.จีเน็ต ยัง หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของรัฐควีนแลนด์กล่าวว่า จากเดิมการสัมผัสกันในระยะเวลา 15 นาทีถือว่ามีความเสี่ยง แต่ขณะนี้การสัมผัสกันแค่เพียง 5-10 วินาที ก็สามารถติดเชื้อได้แล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก นอกจากนี้ยังพบว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ดังกล่าวสามารถแพร่ระบาดในคนทุกช่วงอายุซึ่งรวมถึงเด็ก ล่าสุดออสเตรเลียได้ประกาศขยายล็อกดาวน์ซิดนีย์ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและบริเวณโดยรอบ เป็นเวลา 2 สัปดาห์ โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้า หลังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น 80 ราย